ที่พวกเราพูดในคลิปนี้ก็คือเป็นบริษัทประกันที่เราสังกัดอยู่เท่านั้นครับ
วันนี้เราจะมาคุยเรื่องฮอตนะคะ ก็คือผ่อนผันโควิด 91 วัน
ถ้าเจอสถานการณ์แบบนี้ข้อแรกที่จะบอกคุณลูกค้านะก็คือตั้งสติก่อน
ที่
กรมธรรม์ของเราก็จะมีผลกลับมาเหมือนเดิมเลยครับ
คือลูกค้าไม่ต้องจ่ายไม่เสียดอกเบี้ยเลย
ไม่ถึงดอกเบี้ยเลย
สวัสดีค่ะ ป้อมค่ะสวนเสเฮฮาภาษาคนประกันค่ะ
สวัสดีครับ ผมต๋องนะครับ BananaFinance คุณพ่อขายประกันครับ พี่ป้อมครับสถานการณ์เกิดขึ้นมีอะไรบ้างคราวนี้
ค่ะ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องฮอตนะคะ ก็คือผ่อนผันโควิด 91 วัน คืออะไรพี่ต๋อง
ผ่อนผันโควิด 90 วันคืออย่างนี้ครับ ในช่วงสถานการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่ต้นปีมาคือมีโควิดระบาดทำให้ลูกค้าของเราหลายคนนะครับส่วนใหญ่เนี่ยมีปัญหาในการชำระเบี้ยประกันนะครับก็เลยมีประกาศจากบริษัทของเรามาบอกว่าขยายระยะเวลาผ่อนผันการชำระเบี้ยประกันจากเดิมนะครับพี่ป้อม
ค่ะ ค่ะ
31 วันเนี่ยไปเป็น 91 วัน ซึ่งมีประกาศมีผลตั้งแต่วันที่ 26 มกราคม 2563 ถึง 30 พฤศจิกายน
30
2563 ครับ
ค่ะ
และสถานการณ์นี้มีประโยชน์กับลูกค้ายังไง แล้วมีสถานการณ์จริงที่เกิดขึ้นกับเรายังไงครับพี่ป้อมเห็นบอกว่ามีสถานการณ์
ค่ะ ใช่เลย ก็คือเมื่อเร็วๆเนี้ยลูกค้าโทรมาบอกว่า เฮ้ย มีจดหมายจากบริษัทมา บอกว่าเขาอะกู้กรมธรรม์กรมธรรม์เขา
ครับกู้อัตโนมัติใช่ไหม
กู้อัตโนมัติค่ะ ทั้งที่ก่อนหน้านี้ลูกค้าได้รับข้อความจากบริษัทว่าเขาอะได้รับผ่อนผัน สามารถยืดระยะเวลาการจ่ายเบี้ยไปถึง 91 วัน แต่ก็ยังมีจดหมายฉบับนี้มาอยู่ ไม่พอนะพี่
ครับ
ยังมีตามมาบอกว่า เฮ้ย กรมธรรม์เขาขาดอายุ
ครับ
ขยายเวลาบ้างล่ะ แล้วก็ใช้เงินสำเร็จบ้างล่ะ
เอาละ ถ้าเจอสถานการณ์แบบนี้นะครับผมขอตอบแล้วกันเนาะ
โอเคค่ะพี่
วิธีนะครับถ้าเจอสถานการณ์แบบนี้ข้อแรกที่จะบอกคุณลูกค้านะครับคือตั้งสติก่อนนะครับแล้วตรวจสอบทั้งหมดอย่างน้อย2อันนะครับ2เงื่อนไขข้อเงื่อนไขที่1ในการตรวจสอบว่าวันที่ครบกำหนดชำระเบี้ยประกันของเรานะครับอยู่ในช่วงระยะเวลาวันที่26มกราคมพี่ป้อมจนถึงวันที่30พฤศจิกายน2563หรือไม่ถ้าอยู่ในช่วงนั้นผ่านข้อที่1ครับข้อที่2ครับ
ค่ะ ผ่าน ค่ะ และอันที่สองคือให้ลูกค้ากลับไปดูกรมธรรม์ของตัวเองนะคะว่าวันที่ครบจ่ายเบี้ยของเขาอ่ะคือวันไหน
ครับ
แล้วนับจากวันนั้นไปอ่ะต้องไม่เกิน 91 วัน
นับมาถึงวันนี้ฮะไม่เกิน91วัน
ค่ะ ต้องไม่เกินนะคะ ย้ำขีดเส้นใต้เลยนะคะว่าต้องไม่เกิน 91 วัน
ถ้าไม่เกินผ่านข้อที่2ครับ
ใช่ค่ะ
ถ้าผ่านข้อที่2เรียบร้อยควรทำยังไงครับข้อที่3
ลูกค้าควรจ่ายเบี้ยประกันเข้าไปเลยค่ะ
ครับ
จ่ายเบี้ยเข้าไปแล้วเนี่ยผลกรมธรรม์จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะคะ
ครับ
อย่างกรณีที่กรมธรรม์ถูกกู้ บริษัทจะไม่คิดดอกเบี้ยลูกค้า ก็คือลูกค้าไม่ต้องจ่ายไม่เสียดอกเบี้ยเลย
ไม่ถึงดอกเบี้ยเลย
แล้วกรณีที่กรมธรรม์ขยายเวลาขาดอายุหรือใช้เงินสำเร็จทั้ง3กรณีเนี้ยกรมธรรม์จะกลับมามีสถานะเหมือนเดิมทุกอย่างเลย เสมือนกับสัญญาครั้งแรกที่เราเซ็นไว้
มัน
ความครองทุกอย่างเหมือนเดิม
เหมือนเดิมเหมือนกับการนับกรมธรรม์ต่อเนื่องไปเรื่อยๆถูกต้องไหมครับ
ใช่ค่ะพี่ใช่ใช่
พี่ป้อมครับมีสถานการณ์หนึ่งที่ลูกค้าถามผมมาเหมือนกันว่าถ้ากรณีที่บอกว่าผ่อนผันเนี่ยไป91วันแล้วลูกค้าเนี่ยป่วยในวันที่85 คำถามคือลูกค้าสามารถไปใช้สิทธิ์นอนโรงพยาบาลรักษาพยาบาลเบิกประกันได้ไหม
ค่ะ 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 อันนี้ยืนยันเลยค่ะว่าเบิกได้ตามปกติ เบิกได้ตามปกติ
เบิกได้ตามปกติ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสบายใจได้นะครับ91วัน91วันอย่าลืมตรวจสอบ2เรื่องนะครับ1
ช่วงวันที่ 26 ถึง 30 พฤศจิกา 2563 นี้หรือเปล่า
ครับ2
อันที่2คือไปดูวันที่ครบรอบการจ่ายเบี้ยว่าต้องไม่เกิน 91 วัน
ครับและที่สำคัญครับถ้าสงสัยในเนื้อหากรมธรรม์ประกันชีวิตแล้วเกิดสถานการณ์แบบนี้นะครับพี่ป้อมถามใครดี
ค่ะ ค่ะ ตัวแทนเลยค่ะอันดับแรก
ครับ
ยกหูหาตัวแทนทันทีเลยค่ะเรื่องนี้ซีเรียสรีบคุยกับตัวแทนที่ดูแลท่านอยู่
ครับ
2 โทรไปที่บริษัท
ครับ
ค่ะและสุดท้ายโทรมาปรึกษาพวกเราเบื้องต้นได้ค่ะเรายินดีให้คำแนะนำเบื้องต้นนะคะ
ครับและที่สำคัญนะครับพวกเราขอย้ำย้ำย้ำนะครับสิ่งที่พวกเราพูดในคลิปนี้ก็คือเป็นบริษัทประกันที่เราสังกัดอยู่เท่านั้นครับถ้าเป็นบริษัทอื่นนะครับพี่ป้อม
รบกวนต้องไปตรวจสอบกับบริษัทนั้นๆนะคะหรือไม่ก็โทรถามตัวแทนที่ดูแลท่านอยู่เพราะว่ารายละเอียดหรือว่าความช่วยเหลือของแต่ละบริษัทอาจจะไม่เหมือนกันเนาะ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยที่สำคัญตรวจสอบเงื่อนไขสำคัญกับตัวแทนและบริษัทของท่านนะครับครับและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ค่ะ ค่ะ
Subscribe พวกเราด้วยนะครับเพื่อให้พวกเรา
ไปต่อค่ะ
แล้วเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ